ผมลืมไปนิดนึงท่านผอ.หมีท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน คนนะครับ สำหรับวันนี้ มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาก คนหนึ่ง ตอนนั้น ปกปักรักษา ให้ท่านทั้งสองครองหัวใจของทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ตลอดไป สาธุ
หลวงปู่แหวน ที่เมื่อกี้ไม่ได้บอกเลย นะก็ยังไงก็ตามครับ
กลุ่มพาด้าสี่นะครับที่ผูกพันกันมา ผม
ท่านพิวุฒิ ท่านผอหมี น้องยศ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
ครับคุณอันไกรสอนครับซึมแล้วครับพี่
พี่ครับพี่พี่พี่ อ่าพี่พี่ชาวมองกล้อง หนึ่งสองสามอีกรูปนะครับ อีกรูปนะครับ เดี๋ยวนะครับหนึ่งสองอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามครับ ยศ
คุณแม่คุณท่านสปไพรัตน์ส
หนึ่งนะครับขอกุญแจหน่อยนะครับ ทะเบียนเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งขอกุญแจ
สองสามครับ ท่านครับมองหนึ่งสอง
จริงท่านเนี่ยก็คือมีงานวันเกิดของท่านอยู่แต่ท่านก็สละเวลามาให้ ที่กล่าววันเกิดสักนิดหนึ่งของพี่ครับ ก่อนครับ
ที่สิบเดือนสิบสองพัน ยี่สิบยี่สิบ นะก็ขอให้น้องทั้งสองใจขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับ ก็